เร็วเข้าเราต้องทำให้ทุกอย่างเป๊ะปังสำหรับการมาของเจ้าหญิงเรน
วู้ฮู้ <laughs> นี่ฉันยื่นมือมาช่วยแล้วสองข้างเลย
เป็นมนุษย์หิมะที่หล่อลากเลื่อนเลยนะ <laughs> เอาล่ะเธอมาแล้วเธอมาแล้ว
ขอต้อนรับสู่ Winter Wonderland
ว้าวฉันยังไม่เคยเห็นหิมะจริงๆมาก่อนเลยดินแดนสายรุ้งปกติอยู่ที่เจ็ดสิบสององศาทุกวันเลยล่ะ
ที่นี่เย็นดีใช่ไหม
ใช่ แล้วก็หนาวดีอีกด้วย
คิดแล้วว่าต้องพูดแบบนี้เพราะงั้นเราเลยเอาของสำหรับหน้าหนาวมาให้
ชอบมากเลยขอบคุณอ๋อ
โอ้
โอ้โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โอ้
ว้าวนั่นมันสุดยอด
ถ้าเธอคิดว่านั่นสนุกแล้วเธอน่าจะลองเล่นสกีดูเป็นกิจกรรมหิมะที่ฉันชอบที่สุดเลย
อยากลองจังขอลองเลยได้ไหม
ได้เราจะคอยดูอย่างใกล้ชิด
โอเคจำไว้ว่าถ้ากำลังไหลลงเขาพยายามให้สกีอยู่ตรงและขนานกันเหมือนเฟรนช์ฟรายสองแท่งและถ้าอยากจะให้ช้าลงก็เอาปลายชนกันจนเหมือนกับรูปพิซซ่า
ได้เลยเฟรนช์ฟรายกับพิซซ่าของโปรดฉันทั้งสองอย่าง
ว้าว
เจ้าหญิงเรนคุณเก่งมากเลย
ขอบคุณในหัวฉันมีแต่เฟรนช์ฟรายกับพิซซ่าสนุกมาก
แล้วเธอชอบมนุษย์หิมะเราไหมเราสร้างมันด้วยกันแต่ละคนจะเติมรายละเอียดกันคนละนิดอ๋อเธอก็น่าจะมาเติมด้วยนะ
ได้เลยและฉันรู้ว่าต้องเติมอะไร
อะอะไรเหรอ
เวทมนต์นิดหน่อยไง
เดี๋ยวเขาจะไปไหน
ไม่รู้สิแต่เราปล่อยให้มนุษย์หิมะวิเศษวิ่งเข้าเมืองไปไม่ได้นะ
พูดถูกชานี่อีกอย่างฉันว่ามนุษย์หิมะเวทมนต์จะพาเราไปหาการผจญภัยอันหนาวเหน็บแน่
แจ๋วตามมนุษย์หิมะนั่นไป
สัมผัสได้ถึงเวทมนต์ฤดูหนาวพิเศษในต้นไม้ต้นนี้และเพราะทุกคนมาแบ่งปันความสนุกกับฉันและทำไมฉันถึงจะไม่แบ่งอะไรบ้างล่ะ
โอ้ว้าวนี่เป็นสีที่ชุดของฉันกำลังต้องการพอดีเลยขอบคุณนะ
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดกิจกรรมฤดูหนาวสุดโปรดของฉันหลังจากสกี
หลังจากสกีเหรอ
เป็นคำเท่ๆที่หมายถึงการดื่มช็อกโกแลตร้อนกับเพื่อนๆ
อ้า อืม อืมหลังจากสกีกับเธอและฉันช่างเป็นกิจกรรมแสนหวานที่เหมาะจะจบวันสุดเจ๋งแบบนี้ที่สุด <laughs>